องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมขบวนแห่พระกับศาลเจ้าอ๊ามบางเหนียวต่าวโบ้เก้งบางเหนียวเพื่อสืบสานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี 2556 นายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในนามนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายประดิษฐ์แสงจันทร์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสาโรจน์อังคณาพิลาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนางสาวสุปริยาเอี่ยมวิวัฒนากูลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมขบวนแห่พระรอบตัวเมืองภูเก็ตกับศาลเจ้าอ๊ามบางเหนียวต่าวโบ้เก้งบางเหนียวโดยได้ขับรถสามล้อแจกไอติมหรือแก๊สเหลงบ้านเราให้กับพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่มาชมขบวนตลอดเส้นทางเพื่อสืบสานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ตที่มีขึ้นในระหว่างวันที่ 5-13 ตุลาคม 2556 สำหรับประเพณีถือศีลกินผักเจี๊ยชายได้เริ่มขึ้นครั้งแรกที่หมู่บ้านไล่ทูในทูซึ่งเป็นหมู่บ้านกะทูตำบลกะทูจังหวัดภูเก็ตคนจีนในกะทูสมัยนั้นมีความเชื่อและศรัทธาในพระจีนซึ่งประกอบด้วยเซียนหรือเทวดาหลายองค์ตามลัทธิเต๋าที่ตนนับถือเมื่อมาบุกเบิกพื้นที่ทำมาหากินจึงหาวิธีแก้ไขทุกขภัยธรรมชาติต่างๆโดยการอัญเชิญพระหรือเจ้าแต่ละองค์ที่ตนนับถือมากราบไหว้บูชาให้คุ้มครองปกป้องรักษาตนและครอบครัวท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ให้ร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกันต่อมาได้มีคณะงิ้วเดินทางมาจากเมืองจีนมาปักหลักแสดงอยู่ที่บ้านกะทูแต่ผู้แสดงในคณะงิ้วเกิดเจ็บป่วยขึ้นจึงมีความเชื่อว่าพวกตนละเลยไม่ได้ประกอบพิธีกินผักซึ่งเคยกระทำเป็นประจำทุกปีที่เมืองจีนจึงตกลงกันประกอบพิธีกินผักขึ้นที่โรงงิ้วภายหลังการประกอบพิธีกินผักที่โรงงิ้วเสร็จสิ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็หายไปจนหมดสิ้นสร้างความประหลาดใจให้ชาวกะทูเป็นอย่างมากจึงนำวิธีการประกอบพิธีกินผักเพื่อประกอบพิธีถือศีลกินผักในชุมชนชาวกะทูและได้เริ่มพิธีกินผักที่บ้านกะทูตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำไปจนถึงวันขึ้น9ค่ำรวม9วัน9คืนเพื่อการถือศีลปฏิบัติธรรมชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์สร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวและท้องถิ่น
ด้วยบารมีขององค์
<laughs>